ฉันเลือกที่จะมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต ฉันคือแสงสว่างที่ดึงดูดความสงบ ความรัก และความเบิกบานเข้ามาหาตัวเอง ฉันปล่อยวางความกังวล และความเครียดทั้งหมด และโอบกอดสันติสุขที่มีอยู่ภายใน ชีวิตของฉันง่ายดายและไหลลื่น เหมือนแม่น้ำที่กำลังจะไปสู่มหาสมุทร ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้ และฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับมันอย่างเต็มที่ เงินไหลเข้าสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ฉันคือผู้สร้างความมั่งคั่ง ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ฉันมีเงินมากพอสำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการและปรารถนา รวมถึงเงินสำหรับเก็บออมและแบ่งปัน การเงินของฉันแข็งแกร่ง มั่นคง และเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ และเติมเต็มชีวิตของฉันอย่างชาญฉลาด อิสรภาพทางการเงิน คือความเป็นจริงของฉัน ฉันคือนักเดินทางที่เปิดโลกกว้าง ฉันดึงดูดโอกาสในการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ ตรงตามความฝัน และงบประมาณของฉัน ฉันมีเวลา มีเงิน และมีพลังงาน ที่จะออกสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ การเดินทางของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสนุกสนาน ความปลอดภัย ฉันจินตนาการถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และฉันรู้ว่าจะได้ไปที่นั่นเร็วๆนี้ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ฉันได้รับจากการเดินทาง เติมเต็มจิตวิญญาณของฉัน ฉันมีทั้งเงิน เพื่อสนับสนุนความฝันของฉัน ฉันมีความสุข เพื่อสนุกกับการเดินทาง และฉันมีอิสระที่จะออกไปสัมผัสโลกใบนี้ ฉันขอบคุณสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสุข และการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ